โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับ AonglyTV ในเช่นเคยนะครับ โอเค มาตอนนี้ผมก็ได้อยู่ <laughs> ในเครื่อง Android นะครับผมนะมือถือเป็น Android นะครับไม่ใช่ iPhone นะครับซึ่งวันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าในเกมนี้นะครับให้เกมนั้นลื่นไหลนะครับสำหรับคนที่โทรศัพท์ไม่แรงครับ หรือว่าโทรศัพท์ก็ ราคาแบบว่าไม่สูงมากนะครับโอเค มาเริ่มแรกเลยนะครับผมนี่ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ โอเค ให้เรามาปรับภาษาตรงนี้นะครับ ตรงเกมเนี่ยครับผมเป็น System นะครับเป็น English นะครับผมมาจาก System เป็น English นะครับไม่งั้นเราจะดูชื่อสัตว์ในเกมไม่ได้นะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นตัวแบบว่าเออครับผมเหมือนเกมไม่ได้อัปเดตนะครับใช่นะครับเกมไม่ได้อัปเดตจริงๆนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวผมสร้างตัวละครเข้าไปตั้งค่าข้างในกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายหลายๆอย่างนะครับผมตั้งใจให้ดีนะครับคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนสำหรับมือใหม่แล้วก็ คนที่แบบว่ามือถือไม่แรงนะครับโอเค โอ้ยดำปีเลยไม่ได้ขอปรับตัวละครแป๊บนึงเลยครับ โอเคผมเป็นสีดำเลยกันยาวๆนิดนึง เกิดตรงโซน Easy โซน3แล้วกันจะได้ใกล้ถ้ำลาวาดี มา โอเคครับผมเกิดมาแล้วนะครับผมก็เกมลื่นๆเลยนะครับเพราะว่า ผมตั้งค่าไว้แล้วผมอีกตรงหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวจะบอกว่าตั้งค่าตรงไหน โอเคครับผม เกิดมาครับผมครั้งแรกเลยสำคัญที่สุดเลยทำให้เกมลื่นก่อนเลยนะครับ มาที่ตั้งค่า แล้วกด Audio นะครับไปที่เสียงนะครับผม ปิดมันให้หมดเลยครับคุณผู้ชมนี่ ปิดไปเลยนะครับห้ามได้ยินเสียงในเกมนี้เด็ดขาดเพราะว่าเกมนี้มันยังมีบั๊กของเสียงอยู่นะครับทำให้เกมมันแหลกมากๆเลยนะครับ โอเคนี่ตอนนี้ก็ลื่นขึ้นนะครับโทรศัพท์เครื่องนี้ก็ไม่ได้แรงมากนะครับคุณผู้ชมโอเค มาต่อไปเลย จะเป็นการ ปิดนะครับผม ไอแอนิเมชันนะครับผมนะการโจมตีการต่อยอะไรเงี้ยเวลาเราเป็นมุมมองอย่างนี้เห็นไหมมันจะสั่นเห็นปะ เนี่ยปิดไปเลยจะได้ลื่นๆเนี่ยสองอันตรงนี้ครับตรงเกมแล้วก็กด apply ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองต่อยดูทีนี้โอเคมันก็จะไม่สั่นแล้วนะผมก็จะลื่นขึ้นมาก มาอันดับต่อไปเลย ลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไปที่ control นะครับ โอเคตรงนี้ก็จะทำให้เราแบบว่า เล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับผมในการตั้งค่าตรงนี้นะครับไปที่อันแรกนะครับผมตั้งค่าไปที่ Always Screen นะครับ หรือว่า On Screen นั่นแหละครับผม แล้วก็อันที่2นะครับผมจะเป็นการตั้งค่าซูมนะครับ โอเคตามตั้งค่าตามผมได้เลยครับ zoom camera แล้วก็อันที่3ครับผมนะจะเป็นการ ตีแบบ2นะครับผมนะตีแบบท่าที่2นะครับโอเคตั้งไปเลย ส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับผม นี่ตั้งเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคที่มีตัว L แล้วก็ตัว B นะครับผม ตั้งไปอย่างนี้เลย กด apply ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าเมนูกันทีนี้โอเคนี่เป็นไง ก็จะมีตรงนี้นะครับ minimap ขึ้นมาให้เรากดใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับผมนะ แล้วก็ของอะไรต่างๆเบอร์รี่นะครับเราก็สามารถย้ายมากินตรงนี้ได้เลยนะครับผมแบบ รวดเร็วว่องไวนะครับโอเคแล้วก็สามารถกดกระโดดตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็กดโจมตีตรงนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับผมโอเคไปต่อไปเลย กลับมาที่ control เหมือนเดิม อันนี้ครับผมนี่ตรงที่ผมเลื่อนอยู่นะครับดูให้ดี อันนี้คือจะเป็นการเลื่อนหน้าจอไวหรือช้านะครับผมถ้าปรับมาทางนี้ มันจะเลื่อนหน้าจอช้านะครับโอเคถ้าปรับทางนี้มันจะเลื่อนหน้าจอไวมากครับผมแตะแป๊บเดียวไปเลยนะ ถ้าใครมีมือถือที่ดีๆหน่อยนะครับผมก็แนะนำให้ เปิดสุดไปเลยนะครับผมนี่จะได้แบบว่าเลื่อนไวๆนะครับ เห็นปะ เลื่อนแป๊บเดียวกลับหลังเลยแม่งเอ้ยนะครับผมโอ้โหนี่ยังโหด เวลาลงดันเนี่ยสำคัญมากอันนี้นะครับคือมือถือผมเครื่องนี้ก็สามารถปรับลื่นๆได้นะครับ แต่ถ้ามือถือใครแหลกผมแนะนำให้ปรับเท่านี้นะครับ โอเค apply ไปนะครับผมก็จะเลื่อนช้าขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะทำให้เกมเราโหลดทันนะครับผมนะโหลดหน้าพวกแบบหญ้าพวกไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้นะครับก็จะทำให้เกมไม่แหลกนะครับ โอเคต่อไปเลยไอ้น้องเอ้ยนะครับพวกติ๊กพวกเนี้ย ปิดไปให้หมดเลยนะครับเพราะมันจะทำให้เราแบบว่า ไอเนี่ยนะครับผมจับจังหวะพลาดนะพวก auto run อะไรเงี้ย เวลาเราวิ่งลงถ้ำอยู่ดีๆนะครับมันจะมีถ้ำลาวา มันจะวิ่งให้เราเองนะครับผมถ้าเราเปิด auto run นะ ก็ไม่สามารถแบบว่าจับจังหวะได้แล้วก็โดดลาวาไปเลยนะครับตายห่านะครับโอเคแนะนำให้เปิดแค่อันเดียวไว้นะครับผม เป็นอันนี้นะครับ USB follow button นะครับใช่ไหม มันอ่านอย่างนี้ใช่ปะ ถ้าเราไม่เปิดตรงนี้ไว้นะครับผมอันเดียวเนี่ยนะครับถ้าเราปิดไป ไอ้ข้างล่างตรงนี้นะครับ ไอ้ปุ่มข้างล่างตรงนี้ ล่างซ้ายมือนะครับก็จะไม่มีให้เรากดนะครับ โอเค นี่เลยเปิดไว้เลยดีกว่านะครับผมนี่เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ การจะเข้ากล้องเข้าอะไรนะครับผมโอเคนี่โอ้ยสะดวกสบายขึ้นแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันในขั้นกราฟิกนะครับก็จะสำคัญขึ้นมาหน่อย อันนี้คือโทรศัพท์เครื่องนี้ผมก็สามารถเปิดได้เป็น medium นะครับ High Epic ก็ได้นะครับผมนะนี่ก็เล่นได้อยู่นะครับผมแต่ว่า เริ่มจะกระตุกแล้วถ้าปรับเป็น Epic เครื่องนี้นะครับเห็นป่ะ นี่ภาพก็จะสวยขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมแนะนำนะครับผมปิดไปเลย ให้เป็น low นะครับปรับให้เป็น low ไปเลย นี่ เกมเราจะได้ลื่นมากนะครับคราวนี้ เนี่ยลื่นมากๆเลยนะครับแต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่ภาพไม่สวยครับอาจจะเสียอรรถรสนะครับผมในการเล่นนะครับ แต่ไม่เป็นไรเอาลื่นไว้ก่อนเกมเนี้ยจะบอกให้เวลาผู้มึงวิ่งหนีไดโนเสาร์นี่โอ้โหชิบหายแน่นอนนะครับผมนะถ้าแหลก โอเค มาผมกันต่อในตรงกราฟิกมันจะมีตรงข้างล่างนี้นะครับ นี่ให้ ที่มันเขียนว่า โซนะครับผมนะซื่อสัตย์อะไรเงี้ยนะครับผมซื่อสัตย์ พูดโคตรชัดเลยพี่โอเคแล้วก็ติ๊กไปอะไรติ๊กไปเลยนะครับ2อัน นี่ มันก็จะขึ้นชื่อสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เวลาเรามีสัตว์เลี้ยงนะคือตอนนี้ผมเพิ่งเกิดมายังไม่มีตัวอะไรเลยนะครับ เสือกดมาเป็นบูตอนซะด้วย มาผมต่อกันเลยไอ้ข้างล่างสุดเนี่ยที่มันบอกว่าเป็นโหมดประหยัดแบตเตอรี่นะครับเราก็ติ๊กไปเลยนะครับผมนะแต่ว่าเกมเราก็จะ มีกระตุกนิดนึงนะครับผมเพราะว่า มันเป็นโหมดประหยัดแบตเตอรี่ครับผมแนะนำให้เล่นตอนเล่นไปชาร์จไปนะครับผมให้เปิดไว้นะครับแต่ว่าตอนเราแบตเยอะๆให้ปิดไว้เลยนะครับผมมันจะลื่นขึ้นนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมมีแค่นี้นะครับผมสำหรับการตั้งค่าในเกมนี้นะครับทุกคน เป็นไงกันบ้าง นี่แหละนะครับผมในการตั้งค่าของผมนะครับ แล้วก็ในการลง dungeon เนี่ยผมจะมักจะเปิดตรงนี้ไว้นะครับ control ให้เป็นสุดไปเลยนะครับผม เนี่ยก็จะได้เลื่อนไวๆเห็นป่ะ โคตรไวเลยนี่แล้วก็ผมลืมอธิบายไอ้ zoom camera นะครับผมที่เรากดไปอันที่2นะครับผม วิธีใช้ zoom camera ก็คือ ให้เราแตะ2นิ้วไปที่หน้าจอด้านซ้ายนะครับพร้อมกันปุ๊บ มันก็จะซูมขึ้นนะครับผมเป็น 12% นะครับแต่อีกมันก็จะซูมขึ้นไป 25% เราก็จะสามารถมองเห็น โลกภายนอกนะครับผมได้กว้างขึ้นนะครับทำให้เราเห็นแบบว่าพวกสัตว์ดุร้ายอะไรต่างๆนะครับผมมันจะเข้ามาหากูหรือเปล่านั่นไง ชาโคข้างหน้านั่นไงนะครับเห็นไหมแล้วก็ raptor ด้วยไม่ไปดีกว่าทางนี้นะครับผม กลับทางเดิมดีกว่า พอเราซูมถึง 25 แล้วใช่ไหมครับมันจะสุดแค่นี้นะครับถ้าเรากดซูมไปอีก มันจะซูมไปข้างหน้าครับผมนะกลายเป็นลบ กลายเป็นติดลบ 25 แทนนะครับผม ไอ้ซูม เข้าข้างหน้าเนี่ย 25 เนี่ยนะครับผมลบไปเนี่ย ผมจะเอาไปใช้แบบว่าถ่ายรูปไดโนเสาร์นะครับผมมันจะได้ สวยๆนะครับผมเพราะว่าซูมเนี่ยมันจะเพิ่มความละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราไม่เชื่อเรามาดูเลย ซูมนะครับซูมออกนี่ภาพมันก็จะเริ่มมัวแล้วเห็นไหม แต่ถ้าว่าเราซูมเข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปภาพจะชัดขึ้นเห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นวิธีการทำปกคลิปนะครับแต่ว่าตอนนี้หน้าจอกูบั๊กแล้วนะครับผม เกมมันเก่าไปหน่อยนะครับ ถ้ามือถือใครไม่แรงนะครับผมแนะนำให้ นี่ซูมเป็น normal แทนนะครับผมเป็นหน้าจอปกตินะครับจะได้แบบว่าไม่ต้องโหลดทรัพยากร ด้านข้างหน้าจอเยอะนะครับ แหม อธิบายยาวเลยนะครับผมมาต่อไปก็จะเป็นการ อธิบายนะครับผมนะตัวที่3นะครับที่ผมใช้เป็น Attack ท่าที่2มาเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะใช้กับพวกแบบว่า นกนะครับผมนะกดไปที่หน้าจอด้านขวานะครับกด2นิ้วไปพร้อมกันนั่นแหละครับ จะทำการหมุนนกนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีนกนะครับคุณผู้ชมเย่นะครับผมนะแต่ว่ามันคือการหมุนนกนะครับ ให้บินเร็วขึ้นนะครับผมสลับนกเทอราโดดอนนะครับผมข้างหน้าเรานั่นเองนะครับ ไปวิ่งไปหามันกัน ตอนนี้เกมก็ค่อนข้างลื่นเลยนะครับผมใน Android เครื่องนี้ แหม่สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะบอกสเปค โทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่นะครับผมไว้ข้างล่างคอมเมนต์เลยกันนะครับเผื่อใครสงสัยว่าโทรศัพท์อะไรวะเนี่ยนะครับเผื่อกูตั้งค่าตามแล้วมันไม่ลื่นนะครับโถ <laughs> โอเคสำคัญทุกข้อเลยนะครับผมนะอย่าลืมไปตั้งค่ากันนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมว่าจะสอนตั้งแต่นานแล้วนะผมนะตั้งแต่แบบยังไม่ดังนะครับ แม่ตั้งแต่ 1,000 ซับตะไคร้นะครับผม ว่าจะสอนแล้วนะครับ แต่ก็มาแล้วสอนแล้วผมได้สอนแล้วได้สอนสักทีนะครับ ตั้งค่าในแบบของผมนะครับ หรือใครมีสูตรการตั้งค่าแบบไหนก็สามารถมิ้นมาได้นะครับผมนะเป็นสูตรใหม่เลยเลยกันนะครับ โอเคผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอบคุณที่ กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับผมบ๊ายบายครับคุณผู้ชม เย้ นะถ่ายรูปก่อนดีกว่า แหม่ไม่ได้นานๆแล้วใน Android เนี่ยนะครับ คิดถึงสมัยแรกๆนะครับผม <laughs> เฮียดอกเอาไม่ได้เวลไม่ถึง